คิด เจกไปกินปูด้วยอันเท่านี้เลยอันเท่านี้
อร่อยมาก
ป้าคิดขับรถช้าอดกินเลยอดกินอดกินว้าย
ป้าขับตาต่อนย้อนมากเลยครับ
ฮัลโหล
อาโร
ฮัลโหล อะไรฮัลโหลอะไรล่ะ
เมื่อกี้อวดหลานมา
เหรอ
ไม่ได้อวดหรอก ไอ้คอมเมนต์หลานเลยบอกว่าเมื่อกี้ไปกินปูมาตัวเท่านี้บอกพ่อขับรถช้าอดกิน
โอ้โห ก็ฝนตกอะเนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ก็ฝนตกอะเนาะ อันนี้เปิดอะไรไปยัง
เปิดแล้ว
ก็ยิงบอกว่าเรามาหัวหินค่อนข้างบ่อย
ครับ
เราพักค่อนข้างหลายที่ครับแต่
แต่ที่นี่
ไม่เคยมาพักนี่เป็นครั้งแรกของในเครือ Avani+
แต่เพิ่งเคยเห็นอวานี่ที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นพูลวิลล่าเนาะปกติเราได้ยินอวานี่ก็จะเป็นโรงแรมไหม
อ๋อเขา
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะไม่มีความรู้แต่ที่เคยไป
อ้าวเฮียมึง พูดทำไมอ่ะ
ไม่เคยไปอวานี่มันเป็นโรงแรมไงมันถึงโรงแรมเป็นห้องอ่ะที่ไม่ใช่พูลวิลล่า
โอเคโอเค
เฮียกูพูดไปเรื่อย
ไปครับเดี๋ยวไปดูห้องพักกัน ด้านซ้ายมือจะเป็นบาร์
คุยอะไร
ด้านขวามือแล้วน่าจะเป็นที่ทานอาหารเช้าด้วยนะครับผมด้านขวามือนี่
ฟิตเนส
เป็นฟิตเนส
ไม่ถือว่าครบเขาเรียกว่าครบเครื่องครบครัน
มึงรู้เหรอว่าทางนี้ถูกแล้วต้องทางนี้
มันต้องเดินทางไหนทางนี้
เฮ้ย
ทำทรงอ่ะ
เอาเฮียก็ไม่เคยมาของจริงอะ
ใช่ไหมคิดเดี๋ยวเจอหมัดมิชลินหรอก คือสระว่ายน้ำครับผมว่าเป็นส่วนสำคัญนะเวลามาเที่ยวเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นครอบครัวมันก็ต้องมากิจกรรมเนาะเจอทะเลเจอ
ตัวชอบเปลี่ยนมูดไปหน่อยกัดอย่างมันเลย
เจอทะเลเจอสระว่ายน้ำเนี่ยอยากจะบอกที่นี่สระว่ายน้ำเต็มมาก
ครับ
full option มากนะครับดูดิมีโซนเด็กด้วยทุกคน
ก็ถือว่าแบบ เด็กๆมาเล่นนะ
นะครับเฮ้ยแต่ผมชอบที่นี่ไม่แบ่งโซนกันชัดเจนแล้วมันกลายว่ามันเงียบได้ความเงียบสงบเพราะตะกี้คนละโซนเลยนะแต่ที่เรามาคนละโซนเลย
ใช่ใช่ แล้วหาว่าเราพูดว่าคนที่มาพักวิลล่าก็อยากได้ความสงบแล้วก็มาเจ้า
นี่ไง 5112ใช่ป่ะ512112ฮะ
อ้าวถึงแล้ว 5112
โอเคครับผมถึงที่พักแล้วไปแล้วเข้าไปดูข้างในกัน
นี่ครับ เป็นประตู <laughs> ก็ไม่รู้จะถ่ายทำไมตั้งแต่ประตู
โอเคเข้าไปดูครับ กด จิ้งหยองจิ้งยองเคียง
ติ้งเนาะอันไหนวะ
ไม่ใช่นะใช่ไหม
ใช่ป่ะตะกี้ ใช่ป่ะ ต้องอย่างนี้
ใช้ระบบอนาล็อก สุดท้ายใช้ระบบฮัล
อ้าว
Hello.
โหล
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห
Welcome everyone.
ไอ้เกตบอย นี่ครับผมเราอยู่ในห้องของวิลล่ากันแล้วทุกคนก็คือ
โหมันรีวิวไม่หยุดเลยแต่เดิน
พลังมันเยอะ
ที่เรามานี่ตะกี้เรา pool access
ขอโทษนะนี่บูมทลิตมาปะเนี่ย
ด้านนี้ครับนี่เป็น foyer เข้ามาในห้องตัวนี้เป็น hall ของห้องตรงนี้นะครับผมซึ่งตัวห้องเนี่ยสามารถ
ดูลูกหน้างงหมดแล้วนะ
ตัดเข้าไปที่สระว่ายน้ำเลย การสระว่ายน้ำส่วนตัวด้านหลังเราคือเป็น pool access ทั้งหมดและเป็นวิลล่าด้วย
ครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนจริงๆเป็นสระรวมอ่ะเนาะ
ใช่สระรวม
ใช่ไหมเพราะทุกห้องก็ใช้เป็นสระใหญ่สระเดียวกันนะครับ
อืม
ถือว่าพรีเมียมแล้วคอห้อยอะไรนั่นอ่ะ
อะไร
เอ้ามันไม่พูดด้วย
ไม่พูดด้วยกูก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
อ๋อโอเค และนี่ครับคือ
ไม่เขามีนี่แค่นี้
หนึ่งในไฮไลท์
นี่ไงเขาบอกว่าน็อกน็อกอ่ะ
น็อกน็อก
มันทุบได้เลยปะวะ
ไหนไหนไหนดูหน่อย เขาบอกให้ใช้ค้อนอะทุบไข่น็อกน็อก
เฮ้ยคน
คนละน็อก
คนละไข่
อันนั้นน็อกครับ
อันนั้นน้องใช่
น็อกของจริงเหรอ
เดี๋ยวลองดูข้างในมีไหม
เฮ้ยมันเป็นช็อกโกแลตเหรอ
เฮ้ย
ข้างในมีขนม
มีไข่
ขนมผิงป่ะหอมๆอ่ะอบควันเทียนอ่ะกลิ่นอบควันเทียน
อ่า
อ๋อแสดงว่านี่คือช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้ ขอจริงเหรอขอหน้านะ
ใช่ น่าจะใช่นะ สนุกแล้วแหละทุบเพลินเลย
อ่ะกิน
ขนมผิง
ผมเคนนนทวุฒิครับ วันนี้จะเป็นเตียง king size แล้วก็มีเตียงเสริมมาให้แต่ตรงนี้ผมชอบความเจ๋งตรงที่ว่ามันพอมันมาเป็นคู่อ่ะใช่ป่ะพอมาเป็นคู่มันจะต้องการความสวีทตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน see-through
ครับ ครับ เป็นกระจกซีทรูข้างในอาจจะมีไม่น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
มี
ม่าน
ม่าน
มี
ถูกต้องมีม่านมาดูข้างในห้องน้ำกันทุกคน
อ๋อ
เจ๊กละ
ตรงนี้จะมีหน้าต่างบานเริ่มเลยให้เรา
นี่
ครับผมแล้วเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแยก2ห้อง
โอ้โหเป็นห้องแยกด้วย
นะครับ ไม่ใช่ครับเป็นห้องน้ำหนึ่งห้อง
<laughs>
แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้องตามสไตล์โรงแรมต้องมีห้องที่ไว้ใช้สำหรับทำธุระส่วนตัวก็อยู่ห้องนี้อาบน้ำมีห้องหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
อ่าง
อาบน้ำ
โอ้โหอ่างน้ำ
แต่ความเจ๋งของเขาคือครับทุกคนนี่ ทุกคนอาจจะ
อย่าไปซีซัวเปิดนะ
เปิดออกมา
เฮ้ยเป็นแบบ shower ข้างนอกเหรอ
ไม่ครับก็เดินทะลุออกมาเดินทะลุออกมาเป็น shower เป็น
เฮ้ยนี่เป็น shower ข้างนอกจริง แล้วมันเปิดตรงไหนอ่ะ เอาลองระวังหัวลูกเปียก
อ๋อนี่เปิด
ก็ใช่ไง <laughs> นะครับก็เป็นโซนที่เหมือนกับเนี่ยคือเราว่ายน้ำมาใช่ไหมเราก็เดินเข้ามาได้เลยเนี่ยเดิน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 เข้ามาเสร็จปุ๊บเราอาบน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็มาล้างตัวตรงนี้เนาะ นะครับผม
ทางนี้ก็คือเดินออกไปข้างนอกได้ด้วยนะครับ กองซ้อนในกองซ้อนในกองนะฮะ ตอนนี้
Inception กองงงมาหมดเลย
เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับกำลังออกไปถ่ายรูป
เย่
ปฏิทวยกันนะครับ
ปฏิทิน
อ๋อ โอ้โหดู พร้อมไหมฮะ
พร้อมมาก
แหมบรรยากาศ ดีจนแพนมาเจอมึงกันแหละ
เฮ้ย
นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ริมหาดของ Avani+ กันนะครับผม
อันนี้คือเขาถ่ายรูป
ต้องบอกว่าริมหาดนี้ชิลมากเขามีบาร์อยู่ข้างบนซ้ายมือซ้ายมือเราเนี่ยครับเป็นบาร์นั่งติดริมทะเลสามารถชิลได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นหาดเขามีบริการเหมือนเป็นเหมือนเรือคายักไหมไม่ใช่แค่เรือคายักเหมือนแบบเรือพายครับด้านขวามือเราฝั่งนู้น
พูดไปเรื่อย
โอเคที่ก็พูดจริงๆอ่ะ
<laughs>
นะครับผม
ครับ เป็นเรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรือยืนแล้วพายอ่ะมันไม่ใช่คายักเราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันเป็นบอร์ดอ่ะ
เรือเขย่ง
เออเรือเขย่งได้อยู่
โอเคครับ นะครับผมก็
ก็นี่เราลงมาถ่ายงานซ้อนงานนะฮะ
ใช่ <laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ถ่ายงานก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวงานตอนงานเดี๋ยวกูจะทำเป็น
<laughs> เป็นไงคะเบื้องหลังปฏิทินวันนี้
ก็
ถามตากล้องของเรา
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศชิวๆชิวๆกว่าปีแล้วมาครับปีแล้วเดือดอยู่
ถ่ายทุกปีเป็นไงคะ ชิวๆชิวๆชิวๆอ่า
ปีนี้เปลี่ยนแนวบ้าง
ปีที่แล้วเราเน้น
ปีนี้เปลี่ยนแนวมาเป็นแบบว่าชิลๆใส
เพราะปกติเราจะถ่ายกันที่สตูดิโอซะส่วนใหญ่เนาะ
อ่า
ๆครับ รอบที่แล้วมีทะเลรอบนึงแต่ว่ารอบนั้นก็ค่อนข้างดุเดือดน่าดูทั้ง
อ่า
ใช่ใช่
ขึ้นเขาลงห้วยจำได้ไปทะเลแล้วก็ขึ้นเขาด้วย
อืม
ใช่ใช่ใช่
นะฮะรอบนั้น แต่รอบนี้จะเป็นแนวแบบว่า ก็ไม่ตั้งใจถ่ายอ่ะ <laughs> ยาวกับ
เผลอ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 มินิมอลมินิมอล
จะเป็นแนวแบบใช่
ฟิล์ม
ฟิล์มหน่อยฮะ
อื
จะเป็นอีกมูดหนึ่ง
มเราติดตามนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ติดตามนะครับใกล้เสร็จแล้วแหละ
ห้องของเรานะครับห้องของเคนก็จะเป็นในส่วนของกราวกลายเป็น Garden Access นะครับก็เดินมาแต่คันนี้มันก็ใกล้กับตัวสระน้ำแล้วมันก็เดินเข้าได้เหมือนกันครับผมไปดูห้องพักกัน เขาบอกว่าที่นี่ก็คือมีระบบเรื่องของรักษาความเย็นนะฮะถ้าสมมติปิดไม่สนิทปุ๊บ ประตูตัวเครื่องปรับอากาศจะดับทันที ไปดูครับนี่ครับ นี่ออกมาก็เป็นทาง Garden Access เจอสวนน้ำเลยแค่นี้ก็ใกล้กันก็ใกล้มากนะเดินไปได้ตามสบายข้างนอกมีพัดลมให้สำหรับใครที่อยากมานั่งชิลข้างนอกนะครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ข้าวผัด
เริ่มจากข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูครับปกติเวลา เรียกว่าเวลามาทะเลเนาะเป็นจานที่แบบต้องสั่งอยู่แล้วอะข้าวผัดปู
ครับ ผู้สั่งข้าวผัดกุ้งนะ เป็นไง
อืม หิว <laughs> ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่
อร่อย อืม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 
นี่ดูดิโอ้ยน่ากินโคตรอุ้ยโทษโทษโทษกินมือเข้าไปซะแล้ว งาบ นี่ไง
จะดูอะ
อุ้ยโอ้โหมีแบบกุ้งตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ใช่ดี
นี่ชนชนมันกั้งแล้วมั้งไม่ใช่กุ้ง
แป๊บนึง เอานี่
มันกั้งมันกั้ง
เอานี่กั้งเหรอเนี่ย
มือโอ้โหมีกั้งด้วย
มีกั้งด้วย
โคตรดี
กั้งถุง กุ้งกั้ง
อ่ะก็ถูก <laughs> ชนครับ
โบ๊ะหนึ่งสอง
ดูโคตรน่ากินเลยทุกคน
แน่น
นะฮะ ซึ่งเขามา3อย่างด้วยกันนะครับ
ๆอือหือ
อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยอ่างจากุชี่ของเรา นี่มาเป็นอ่างอันนี้ของเค้นเลยจริงๆ
ตัวนี้เขาเรียกว่าชื่ออะไรนะครับพี่ Element Madness Element เนี่ยแปลว่าแบบธาตุนี่ไง Madness ว่าบ้าคลั่ง
อ่า
เรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง
ก็คือธาตุแตกนั่นเอง
เมื่อกี้จะดูนะปลากินไม่ดี
ปิดตาไว้ปิดตาไว้
เฮ้ย
Madness แล้วว่ะ
เนี่ยบอกแล้วคนมันหิวแสง
กุบกับกุบกับ อ้ำอ้ำมัมมัมมากับ
อยู่นี่
มากับรถตุ๊กตุ๊กมัมสนุกตุ๊กตุ๊ก อ้ำอ้ำมัมมัม มัมคำของแม่ อร่อยแท้แท้แม่ป้อนมัมมัม เย้
โอ้โหนี่ซื้อ YouTube Premium เลย
ไปทีนี้ของเราคิด ไปล่างไปข้างใส่หัว ไปทั่ว
มึงร้องได้เหรอนะ
ลองได้ลองเลย ไปล่างเป็นรถลา แก้อัพดาว
ไหนบอกร้องเป็น
กับแก้กับแก้กับแก้ ไป ก้นฟ้า ล่อนทลาย จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บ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 
เมื่อเช้าเป็นไงไปกินข้าวมาอร่อยครับทุกคนบอกอย่างไม่รู้เพราะผมไปกินมาที่นี่แล้วอาหารอร่อยมากและนี่คือทั้งหมดนะครับสำหรับทริปวันนี้เรากับการถ่ายเบื้องหลังนะครับผม
ที่เรา
ปฏิทิน
อือหือ
นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมถ้ามีผิดพลาดประการใดพวกเราทั้งสามคนต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะ Avani+ หัวหินด้วยนะครับสำหรับห้องพักและ บริการที่ดีมาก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 เลยครับผม
ครับงาม จริงๆนะครับ
10 นิ้วพนมก้มลงกราบนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ Avani+ ครับ
จริงๆจริงๆดีทุกอย่างนะทั้ง
ครับ
facility ทุกอย่างพอแล้วก็แบบพวก
อืม
พี่ๆพนักงานก็
ครับ
โอ้โห service ดีมาก
บริการดีสุดๆนะ
เดินทางใกล้นะครับผมไม่ไกลจากกรุงเทพมาที่นี่ได้ครับ
ครับ
Avani+ หัวหินนะครับวันนี้พวกเรา3คนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เด้อ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
หลายวันต่อมาดูกบฝูงกบก็เริ่มเบื่อหน่าย
โอ้โห จิกคอ
เนื่องจากเจ้านายลอยไปลอยมาอย่างเดียวจึงขอร้องต่อเทวดาอีกครั้งท่านเทวดา
อ๋อ
โปรดส่งนายใหม่ลงมาให้ข้าด้วยเถิด
เอารอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเปลี่ยนหน้าแป๊บเดียว อยากนอนดู
เทวดาจึงส่งนายใหม่ลงมาให้ฝูงกบก็ยังไม่พอใจและร้องขอนายใหม่บ่อยครั้งจนสุดท้ายเทวดาได้ส่งนกกระสาลงมาเกม
อ้าวกรรม
แน่นอนนกกระสาลงมางั้นเนี่ย หลังจากนั้นนกกระสาก็จับกบกินทีละตัวทีละตัวจนหมดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่
นี่การ์ตูนเลยนะ